ดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน คลิปนี้มาดูคมพันต้มจืดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ต้มกระดูกซี่โครงหมูนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคุณนะปื๊ด ต้มจืดกระดูกซี่โครงหมูใส่ผักกาด ใส่ผักกะหล่ำกะหล่ำดอกค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่กระดำดอกแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องเบิ้งเพื่อปื๊ด อร่อยอร่อยอร่อยมาด้วยค่ะพี่น้องผักอร่อยอร่อยเลยค่ะผักเก็บมาจากสวนค่ะ แซ่บๆน้ำกันด้วยค่ะเด้อพุ่นนะ ป๊าดพี่น้องเบิ้ง แซ่บขนาดพุ่นนะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะหมอน้อยพูดกับพี่น้องพุ่นนะปื๊ดต้มจืดกระดูกซี่โครงหมูใส่ผักกาดใส่กระหล่ำดอกค่ะพี่น้องค่ะ มาทานด้วยกันนะคะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ อุดมไปด้วยผักผักเก็บมาจากนาค่ะพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะต้มกระดูกซี่โครงหมู ต้มจืดกระดูกซี่โครงหมูใส่ผักกาดใส่กระหล่ำดอก พี่น้องเบิ้งคุณนะปื๊ด ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ